คิดได้ อันนี้เรายังไม่ได้ confirm ว่าจดหมายรักจดหมายรักฉบับนี้นะมันมีจริงหรือไม่จริง หรือว่ามันเป็นการเขียนของใครหรืออะไรยังไงนะอ่าแต่ว่ามันก็มีหลายข้อหลายหลายข้อเนาะอ่าอาจจะเป็นอ่าพี่เป็ดเขียนขึ้นมาเองเพื่อที่จะหลอกแม่เล็กเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะ อืมแม่นบอเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยเห็นแม่ใหญ่ อืม เราไม่รู้ตัวตนแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ไม่ได้อยู่ในสื่อ แล้วก็แม่ใหญ่เราเคยไม่ได้ไม่เคยรู้ความรู้สึกอะไรของแม่ใหญ่ ได้ยินแค่เพียงพี่เป็ดเอามาพูด เอามานำเสนอหรือว่าเอามาเล่าต่อให้กับแม่เล็กฟัง และแม่เล็กก็ไปพูดต่ออีกทีให้กับแม่อันนอกไส้ฟังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่ได้รู้ตัวนี้ไง อืม มันยันขายหมอกดิ <laughs> คงฝันไปวันๆ อืม อ่าดีแล้วที่เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุลใช่ไหมคุณจำลอง วายวายแต่แล้วคือเก่งเนี่ยละอ่าซ้อนไหมแบบนี้ อันนี้ยังไม่ซ้อน แต่ทางพฤติพฤตินัยอาจจะซ้อนแล้วมั้ง <laughs> เออ นิทาน นิทานเรานิทานจ้า ผู้ชายแต่งนิยายเองมั้ง หนูก็มันน่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าด้วย ด้วยเขาเรียกอะไรวะ นิสัยของผู้หญิงน่ะ อย่างเราก็เป็นผู้หญิงเนาะ ไม่จะมีหรือแบบนี้วะ เออ ผู้ชายขี้ เออ ขี้อวด อืม ใช่ไหม ก็จะต้องหลอกล่อแหละ หลอกล่อทุกทางอะ ใช่ไหม แล้วทำไมตอนนี้อ่ะ ทำไมพี่ พี่ พี่ของหนูเขา เขาถึงไม่ค่อยได้ไปหาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นกับช่องโน้นช่องนี้แล้วอ่ะ กลัวโดนถามเหรอ หรือยังไง อ่า จดหมายได้เท่านี้บออ่า ก็ถือว่าเป็น เป็นจดหมายที่พอแม่เล็กอ่านน่ะ ถ้าสมมุติว่าแม่เล็กได้อ่าน แม่เล็กก็โอ้โหภาคภูมิใจมาก เออนะ แม่ใหญ่จะยอมเสียสละนะ ในการที่จะอันเขาเรียกอะไรนะ จะจดทะเบียนหย่าให้เพื่อที่จะ อืม อดีตที่งดงามค่ะ จะจดทะเบียนหย่าเพื่อที่ให้เราไม่น้อยหน้าใคร ว้ายอ่านเหลียวมันก็ใจซื่นได้ถ้าแม่เล็กอ่านนั่นน่ะ เออ ใช่ไหม <coughs> เออ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือมาม่ายังมียำยำ อืม อ่า ระวังโดนเขาหลอกนะ เออ <laughs> หรือ หรือว่ารู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก อืม จ้ะ อืม นะ ช่วยกันแก้ผ้าเอาหน้ารอดมั้ง เออ อันนี้ก็เป็นไม่ได้นะ อันเรื่องนี้ เรามันแตกประเด็นได้หลายอย่างเนาะ เออ แตกประเด็นได้หลายอย่างคือ บางทีอาจจะช่วยกันแก้ผ้าเอาหน้ารอด เพราะว่า สังคมมันรู้แล้วว่าตอนนี้ อะไรยังไงกันโดย จากฝีปากของแม่นกไส้ ออกมาเฉลยให้สังคมรู้หมดว่า อ่าความสัมพันธ์ขนาดไหน คบหากันแบบไหนยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือแม่นกไส้ออกมาออกมาเฉลยหมดแล้วไงเออนะมันก็เลยจำเป็นจะต้องออกมาแก้ผ้าเอาหน้ารอดอ่าว่าอ่าถ้างันเขาเรียกอะไรนะ แม่ใหญ่ก็ยินยอมอืมอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีการไปอ่าสู่ขอไปแต่งงานกันจดทะเบียนกันแล้วก็จะต้องแล้วก็จะหย่านี่เพื่อเอาหน้าอีหยวกไว้อย่างนี้เหรอ ก็เป็นไปได้อยู่นะ ใช่ไหมเพื่อจะเอาหน้าอืมพี่เอสวัสดีค่ะเรื่องนี้ถ้าเป็นความจริงไม่สมควร จะ ฮะ ตอรอกันตั้งแต่ ทอแลใช่ไหมตอรอนะ <laughs> ตั้งแต่รู้ว่าเขามีเมียแล้ว <coughs> ต่อให้เมียเขายินยอมก็ตามจะสอนลูกยังไงแบบนี้เขาไม่ต้องสอน <laughs> แม่จะทำเป็นแบบอย่างนะจ๊ะเออเขาไม่ได้เออเขาไม่ได้สอนด้วยคำพูดค่ะอืมดูไว้นะลูกแม่จะทำให้เป็นแบบอย่างนะจ๊ะเอาแบบนี้นะจ๊ะอะไรที่เป็นความสุขของเราทำมันไปเลยจ้า เออ <laughs> จะอ๋อครบอืมนะเออยังเนื้อเต็มอืมค่ะพี่เอวันนี้นะคะโปรดติดตามตอนต่อไปครับค่ะพี่โสพล เจ้าเคยมีบอแบบนี้ พี่โสพลเคยมีบ้านเล็กบ้านน้อยแบบนี้ไหมแล้วที่บ้านยอมให้มีไหม ถามผู้ชายดีกว่า <laughs> เจ้าเจ้าเคยมีแบบนี้บออืม อ่าที่บ้านเขาให้มีไหมอืม ใช่สงสัยไหม <coughs> อาจจะเป็นการแก้ผ้าเอาหน้ารอดก็ได้ถ้าจะสู่ขอต้อง อ่ากับลูกหยวกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวคงมีนักข่าวไปหาอ่า อืมแม่ใหญ่หลอกเอ่อข่าวใหญ่เวลาเลิกกับผัวเก่ายังเป็นข่าวเลยจะมีจะมีผัวใหม่ก็ต้องไป <laughs> จะต้องเอ่อให้ดังใช่ไหม อืมเดี๋ยวหลานสิทำตามแม่ทำยายสนับสนุนใช่ไหมค่ะค่อยมีแต่รีสอร์ท <laughs> ค่อยมีอ่า <coughs> อีหยังมาอีกแล้วบันนี้สี่เสียวปีบันนี้ <laughs> มาแต่ละคนโอ้ยเนาะอืมสี่เสียวปี <laughs> จ้าสวัสดีนะคะโอ้ยเนาะอืมซื้อแหมอืม ใช่อภินัยกรรมเขียนใหม่ได้นะคะอืม ที่ไปเสื้อดอกเด้อพินัยกรรมนะ อ่าเป็นเองก็ไม่อ่าไม่ใช่ของร่วมไม่ใช้ร่วมของร่วมกับใครมันเป็นมันเป็นของส่วนตัวเด้บ่ได้แม่นของสาธารณะว่าแม่นของส่วนรวมเด้ สามีนั่นน่ะเออผู้ใดสิมาใส่รวมกับไผเดี๋ยวนี้เนาะ อืมใช่ไหมบ่แม่นห้องเต้เด้ แต่สิมีสนมเป็นพันเป็น <laughs> เป็นหมื่นเป็นสามพันคนน่ะนะเออ นะไม่ใช่ห้องเต้นะ <laughs> เออ พี่แอนสวัสดีค่ะอืม ข่อยกับผู้หนึงแหล้วข่อยกับบ่ใส่ร่วมไผเด้อืมแล้วมันก็เหมือนนั่น มันก็เหมือนใบขับขี่เหมือนเหมือนใบอ่ะอันบัตรบัตรประชาชนนี่ของใครก็ของมันน่ะใช่ไหมเออ <laughs> เออขี้เดียดเนาะจ้า <laughs> แม่นจ้าอืมเป็นตาขี้เดียดเนาะจุ่มแล้วจุ่มอีก <laughs> ใครบ้างยอมอ่าไม่ว่าชายหรือหญิงแมนบออืมนั่นแหละใช่ไหมพี่โสพล พี่ก็เป็นผู้ชายน่ะถ้าพี่แบบมีบ้านเล็กบ้านน้อยอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครยอมหรอกใช่ไหมอันนี้มาบอกว่ายินยอม เออยอมพร้อมที่จะเซ็นใบหย่าเพื่อที่จะให้อันอันแม่เล็กนี่เออ อันเรียกอะไรนะไม่ไม่เสียหน้าเออไม่น้อยหน้าใครแล้วแม่ใหญ่ล่ะแม่ใหญ่ต้องเซ็นใบหย่าแล้วแม่ใหญ่ไม่น้อยหน้าคนเหรอ จะเสียสละให้คนอื่นขนาดนั้นเชียว เป็นไปได้เหรอ เออ ผมไม่เชื่อ <laughs> พี่วราวุธ <laughs> เออ นะ แม่ใหญ่จะยอมเสียหน้าเองแต่ไม่ยอมให้แม่แม่เล็กเสียหน้าอย่างนี้เหรอ อุ๊ย